ลูกพีชผลไม้ยอดฮิต อร่อยหวานฉ่ำ ประโยชน์ล้ำเหลือ สวัสดีค่ะพบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้ค่ะจ๋าจะมาพูดเกี่ยวกับประโยชน์ของลูกพีชค่ะ ลูกพีชค่ะเป็นอีกหนึ่งผลไม้ยอดฮิตค่ะ ที่ทุกเพศทุกวัยอาจจะชอบ เราจะเห็นได้ในเครื่องสำอาง น้ำหอม และเครื่องดื่มหรืออาหาร คนทั่วไปก็ชอบกันค่ะ นอกเหนือจากสีสัน ความหอมและรสชาติหวานน่าประทับใจแล้ว ที่จริงค่ะ ลูกพีชมีความน่าสนใจมากกว่านั้นค่ะ และเขามีประโยชน์และสารอาหารค่อนข้างมาก ไม่ต่างจากผลไม้ชนิดอื่นเลยทีเดียว วันนี้ค่ะจ๋าก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประโยชน์ของลูกพีชก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักลูกพีชกันก่อนค่ะ ลูกพีชค่ะ หรือเราอาจจะเรียกกันว่าลูกท้อ เป็นผลไม้เมืองหนาวที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีน ปัจจุบันในประเทศไทยก็มีปลูกนะคะ ในพื้นที่จังหวัดในภาคเหนือ โดยมีอากาศที่เหมาะสม และอุณหภูมิต่ำอันนี้ก็จะปลูกได้ค่ะ ส่วนเนื้อข้างในนะคะของเขาก็จะมีตั้งแต่สีขาวไปจนถึงสีเหลืองหรือสีส้มแล้วแต่สายพันธุ์กันไปค่ะอวบอันน่ากินขนาดนี้เรามาฟังกันค่ะว่าประโยชน์ของผลไม้ชนิดนี้มีอะไรกันบ้าง ข้อที่ 1 ค่ะ เสริมระบบย่อยอาหารในเนื้อพีชนั้นเต็มไปด้วยไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำซึ่งมีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร ลดอัตราการเกิดอาการท้องผูก อีกทั้งยังมีพรีไบโอติกซึ่งทำหน้าที่เลี้ยงแบคทีเรียที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ นอกจากนี้ค่ะ ดอกพีชยังเป็นยาจีนใช้รักษาอาการท้องผูก และความผิดปกติของระบบย่อยอาหารมาช้านานค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ลูกพีชจะช่วยบำรุงหัวใจ ซึ่งลูกพีชค่ะ มีคุณสมบัติลดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เช่น ความดันโลหิตสูง ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และลดระดับฮอร์โมนที่เพิ่มความดันโลหิตอีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ การกินลูกพีชยังช่วยบำรุงสายตา น้อยคนนักที่จะรู้ค่ะ ว่าลูกพีชนั้นมีคุณสมบัติบำรุงสายตาด้วย เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เรียกว่าเบตาแคโรทีนค่ะ ที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A แถมยังช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยค่ะ ข้อต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ การกินลูกพีชยังสามารถช่วยให้ลดน้ำหนักได้ค่ะ ลูกพีชค่ะ เขาจะไม่มีไขมันอิ่มตัว และไม่มีคอเลสเตอรอลหรือโซเดียมต่ำ และมากกว่า 85% ของลูกพีชนั้นประกอบไปด้วยน้ำ ทั้งยังมีกากใยไฟเบอร์ที่สูง และช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานค่ะ ต่อมาค่ะ การกินลูกพีชหรือการทานลูกพีชจะทำให้ผิวของเราแข็งแรงค่ะ ซึ่งลูกพีชเขาจะมีวิตามินซีอยู่ในลูก และวิตามินซีในลูกพีชนั้นจะช่วยสร้างคอลลาเจนค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เสริมผิวของเราให้แข็งแรง ชะลอความชรา ช่วยปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายของแสงแดด ช่วยให้ความชุ่มชื่น และทำให้ผิวดูกระจ่างใส ข้อต่อมาค่ะ การทานลูกพีชยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งบางชนิด ผิวและเนื้อของลูกพีชค่ะ อุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์และกรดคาเฟอีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ 2 ชนิด ที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง อีกทั้งยังมีโพลีฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระประเภทหนึ่ง ที่ช่วยลดการเจริญเติบโต และจำกัดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งค่ะ โดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์ สรุปไว้ง่ายว่า การทานพีชจะช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิดได้ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ลูกพีชลูกเล็กๆนะคะ 1 ลูกมีโพแทสเซียม 247 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ที่ช่วยสามารถปรับสมดุลโซเดียมในร่างกาย ลดความดันโลหิต และโอกาสการเกิดนิ่วในไต สูญเสียมวลกระดูก พร้อมกับเสริมให้แข็งแรง การทานพีชก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงได้นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ลดอาการภูมิแพ้ ซึ่งการวิจัยแสดงให้เห็นว่าลูกพีชช่วยลดอาการแพ้ โดยป้องกันไม่ให้ฮิสตามีนหลั่งในเลือด การทานลูกพีชค่ะ ก็จะช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้นะคะ ต่อมาค่ะ การทานลูกพีชยังช่วยบำรุงสมองค่ะ ซึ่งในลูกพีชจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในลูกพีชนั้น จะช่วยต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ อาทิโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเกิดขึ้นจากความไม่สมดุลระหว่างการผลิตอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ และความสามารถของร่างกายค่ะ การทานลูกพีชก็จะช่วยในส่วนของการบำรุงสมองได้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ การทานลูกพีชยังช่วยให้ฟันแข็งแรงนะคะ ลูกพีชจะช่วยเสริมให้ฟันแข็งแรง เพราะประกอบไปด้วยฟลูออไรด์และธาตุที่สำคัญต่อกระดูกและฟัน แถมยังช่วยกำจัดเชื้อโรคในช่องปาก ที่ทำให้อาจจะเกิดฟันผุได้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การทานลูกพีชนะคะ อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ในบางคนค่ะ โดยอาจจะพบอาการแพ้หลังจากรับประทานนะคะ อาจจะมีอาการคันหรือบวมบริเวณใบหน้าและริมฝีปาก ลิ้นและลำคอ หรือพบความผิดปกติอย่างอื่นอย่างเช่น ไอท้องเสียหรืออาเจียน หากมีอาการเหล่านี้นะคะ ควรพบแพทย์ทันทีไม่ควรทานต่อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ประโยชน์ของพีชมีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียว เห็นอวบๆอ้วนๆแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามตลาดได้ทั่วไปเลย อย่างไรก็ตามค่ะ การรับประทานผลไม้ถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว แต่ควรรับประทานในปริมาณที่พอดีนะคะ และอย่าลืมทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ พบกับจ๋าใหม่ในช่อง Chanapa Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ